เคยมีนะตอนนั้นเคยมีพระทำคลิปว่าอาตมานะ มีแต่คนส่งมาให้เต็มไปหมดเลยไม่สนใจจะดูเลยคือเรารู้จักอยู่แล้วพระรูปนี้เป็นยังไงอ่ะ เรารู้สึกว่ามันไร้สาระที่จะไปฟัง นะไม่ต้องคอยส่งมาหรอก ท่านอาจจะหวังดีนะอยากให้เราฟังดูว่าเขาว่าเราว่าไงบ้างนะแต่จริงๆแบบว่ามันไร้สาระ คือถ้าเกิด มีสาระมีประโยชน์ควรจะฟังนะเป็นคำตักเตือนอะไรเป็นต้นแต่บางทีมันไม่ใช่นะแล้วก็เคยฟังมาอยู่ว่าเขาเป็นแนวไหนนะ ไอ้คำพูดบางทีเนี่ยถ้ามันมีแต่อคตินะโยมไม่มีอรรถมีธรรมเนี่ยจริงไม่ต้องไปสนใจมาก คือไม่ต้องไปให้ค่าเป็นเห็นเป็นสาระอะไรนะมันเปลืองพลังงานชีวิตเปล่าๆครอบครัวหนึ่งเนี่ยมีผัวเมียอยู่ด้วยกันไม่มีลูกนะ เมียเนี่ยชอบไปนินทาข้างบ้านให้ผัวฟังอยู่ด้วยเลย ว่าข้างบ้านซักผ้าไม่สะอาด ไปมาเฮ้ยแปลกเว้ยวันนี้ ผ้าขาวจั๊วะเลยอ่ะสะอาดเลยอ่ะก็เลยบอกผัว นี่เขาซักผ้าสะอาดแล้วนั้นเนี่ย ผัวก็เลยบอกว่าอ๋อพอดีเมื่อเช้าฉันเพิ่งเช็ดกระจกเสร็จอ่ะ คือเมียเนี่ยเห็นเสื้อผ้าของเพื่อนบ้าน ผ่านกระจกบ้านตัวเองตลอดเลย ผ่านกระจกที่มันเปื้อนฝุ่นน่ะที่มันไม่สะอาด มันเลยเห็นเสื้อผ้าของชาวบ้านไม่สะอาดไปด้วย นะพอผัวเช็ดกระจกเรียบร้อยแล้ว ผ้าเขาเลยสะอาดแล้ว ฉันใดฉันนั้นเหมือนกัน ถ้าเรามองบุคคลใดบุคคลหนึ่งด้วยอคติเนี่ย มันไม่เห็นอรรถเห็นธรรมเลยนะ มันไม่สามารถจับสาระ ในคำพูดของบุคคลนั้นๆได้เลยเพราะใจของเขาเนี่ยมันไม่ได้อ่อนน้อมยอมรับอรรถธรรมอะไรขึ้นมาได้มันมีอคติบังอยู่ซะแล้ว เพราะมันฟังไปเนี่ยมันจะหาข้อผิดหาข้อจับผิดอย่างเดียว นะฟังอะไรปุ๊บจับใจความสาระประโยชน์อะไรไม่ได้เลย แบบนี้นะฉะนั้นไม่ใช่ทุกคนที่ฟังธรรมะ แล้วได้สาระประโยชน์ได้นะไม่ใช่ทุกคนที่จะพร้อมรับฟังถึงเราเจตนาดีนะอาจจะชี้แจงให้เขาฟังก็ตามเนี่ยแต่ถ้าเกิดเขาไม่ได้เปิดใจรับมันก็จะไม่ได้ประโยชน์อะไรกับบุคคลนั้น อาตมาเคยพูดใน เพจไปทีนึงเรื่องถ้ากรณีถูกใส่ร้ายด้วยเรื่องไม่จริงเนี่ย เมื่อเราได้ชี้แจงสักครั้งหนึ่งแล้วนะชัดเจนแล้ว แต่เขาไม่เลิก เขายังคอยตามด่าตามว่าอยู่เรื่อยๆเนี่ย เห็นว่าควรหยุดได้แล้ว ก็คือไม่ต้องสนใจไปเลย ปล่อยไปเลย เดี๋ยวเขาเบื่อเขาก็เลิกเองแหละ นะเพราะเขาเหมือนพูดคนเดียวใช่ไหม พูดคนเดียวไปมันจะพูดได้สักกี่ครั้งเองมันต้องพูดไปก็ต้องเบื่อเป็นนั่นแหละมันเหงาอ่ะ พูดไปไม่มีใครสนใจอ่ะ นะแต่ถ้าเกิดเป็นยังไงถ้าเกิดเขาว่าเราเราก็ว่ากลับเอาแล้วมันได้มีคู่ต่อกรใช่ไหมมันก็จะมีโต้ต่อไปมาโต้ต่อไปมาเงี้ยไม่จบไม่สิ้น นะฉะนั้นเขาว่าก็ปล่อยเขาพูดไป อย่างอาจารย์บางท่านเนี่ยท่านไม่ได้ใช้สื่อโซเชียลด้วยซ้ำไปท่านไม่ค่อยรู้หรอกว่าเขาว่าท่านว่าไงบ้าง นะฉะนั้นไม่ต้องส่งให้ท่านดูหรอกว่ามีคนว่าอาจารย์อย่างนี้นะ <laughs> ท่านไม่รู้อ่ะดีแล้ว นะ มันไม่ได้มีสาระอะไรอ่ะ เพราะบุคคลเหล่านี้เนี่ยเขาว่าด้วยอคติเขาไม่ได้ว่าโดยอรรถโดยธรรมอ่ะถ้าจะชี้โทษโดยอรรถโดยธรรมเนี่ยนี่สมควรฟังนะถึงเราโดนด่าโดนว่านะโยม มันไม่ทำให้เราทุกข์ได้เลยนะรู้ไหม ถ้าเราไม่ได้ไปให้ค่าเขา คนที่จะทำให้เราทุกข์จริงๆคือใคร คือคนที่เราให้ความสำคัญกับเขาอ่ะแต่ถ้าเป็นบุคคลอื่นนี่เราไม่รู้จักกันอย่างเงี้ยอย่างเช่นในเฟซใน YouTube ใน TikTok ในอะไรเงี้ย ที่โปรไฟล์ก็เป็นอวตารอีกต่างหากเป็นใครก็ไม่รู้ บางทีจะเป็นเด็กน้อยก็ได้เนี่ยมันก็ไม่ต้องไปสนใจอะไรมากหรอกพวกนี้ไม่รู้จักกัน แล้วแต่มาคิดว่าถ้าเกิดกรณีที่คนที่มีความเห็นมีเรียกอุดมคติมีทัศนคติที่ต่างกันมากๆเนี่ย โอกาสที่จะเจอกันในชีวิตจริงเนี่ยแทบไม่มีนะโยม เพราะบุคคลเนี่ยมันคบกันด้วยธาตุคืออัธยาศัย ถ้าบุคคลที่ต่างกันมากๆมันไม่ได้อยู่ใกล้ๆกันหรอก มันอยู่คนละสังคมกันไปเลย โอกาสเจอกันเนี่ยแทบไม่มีอยู่แล้ว ฉะนั้นถ้าเกิด มาก่อกวนเราก็แค่บล็อกเขาไปแค่ไล่เขาออกจากชีวิตเราไป ไม่ต้องไปสนใจอะไรมากมายหรอก